ครับ สวัสดีครับ พบกับตั๋งชาแนลครับ <laughs> ตั๋งชาแนล กับผู้หยังครับ หลังจากตื่นเช้าครับมื้อนี้ ตื่นเช้าไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานแต่ตี 5 โอ้ย ขยันแฮงอะ เออ เย็นๆ ออกไปเฮ็ดงานแล้วก็กลับมาเกือไก่ซะก่อนก็ไปอีก เฮ็ดงานเบิ่งจั่งใด ซ่อมรถมา นิ้วมือมันนิ้วตีน ดำดำ เอา ให้หมูกินนำนี่ติ เบิ่งเอาไปของคุณก่อน เอา ลุย ในถัง ซุมมักในถัง <laughs> เอา ไปย่างกู ดูนาอย่าตอดกัน เล็บมือมันเล็บตีน โอ้ย ดำดำดำ โอ้ ดำก็ไปถ่ายสู่เพิ่นเบิ่งเนาะ เกือไก่แล้วคือออกไปทำงานต่อ มื้อวานนี่ฝนตกตอนเที่ยง แบบแฮง แต่ยามคืนบ่ตก แต่มื้อนี้ก็ครึ้มเหมือนเดิมครับ ครึ้มเหมือนเดิม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน สิลอยตกอีกบ่จักแหละ แหม ตอดกันซ้ำ ตอนนี้หน้าบ้านมีแต่ไก่น้อย จักแม่บ่ หกแม่ บ่กล้าถ่าย ถ่ายมันติดเหลือง มันเห็นซุ่มเห็นของขังมันติดเหลืองโลด นี่ก็ได้ถ่ายจั่งซี้ตินี่ แต่จริงอยากถ่ายมุมกว้างๆ อยู่นี่ มันเฮ็ดบ่ได้ ว่ามันผิดกฎยูทูบ อันก็บ่ทนแก้นะ เอาเบิ่งจั่งซี้ล่ะ มื้อนั้นก็ให้เขาไปตัวหนึ่ง มื้อนั้นก็ให้เขาไปตัวหนึ่ง แม่นี่คือบ่ไข่จักเทื่อ ฮะ มันคือบ่ไข่จักเทื่อ กินเปลืองข้าวซื่อแล้วมึงนี่ มึงไปกินหยังมาคือเหนียงใหญ่กว่าหมู่ เออ พญากูเลยกินบ่ได้ เอ้า พญา กินให้มันอ้วน โอ้ย มีแต่ไก่แม่ตัวนั้นก็เซิงอยู่ติล่ะ บ่เซิงกูจับไก่แม่หนีเด้ มันเป็นหยังตัวนี้ เอา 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 ทั้งหน้า ทั้งหลัง ทั้งข้าง ที่เหลือเป็นของพญา พญามันกินบ่ทัน ขาขี้ตูด ขาขี้ตูด แม่ขาขี้ตูด โอ้ย มึง เอา พอแล้ว พอแล้ว เอา รุมกันเลย หมดแล้ว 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 หมดเลย นี่มีแต่ข้าวตัวนั้นก็กินแต่ละเลียหลาย เนาะ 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 โอ้ย โอ้ย มันสิไปทางใด มันสิไปทางใด เสร็จนี่ก็สิไปเอาน้ำให้ไก่น้อยครับ ปงไก่ มื้อเช้าก็ปงอีกฮังหนึ่งได้ห้าตัว จักสิยังจักตัวดอก แม่หนึ่งไก่เจ็ดตัวยังอยู่ตัวเดียว คันครบเดือนปั๊บนี่เริ่มตายโลด ไป เดี๋ยวไปหาน้ำให้ไก่ก่อน เอาน้ำให้ไก่น้อยก่อน เอาแล้วก็สิออกไปทำงาน หาเงินซื้อข้าวให้ไก่ พู้นแล้ว